อ่าเนี่ยอันเนี้ย ครับ
โหมันมีกี่รุ่นเนี่ย ดกมากเลยมันมันจะลูกจริงหรือเปล่านั่นนะ
เนี่ยครับ อ่า เนี่ยผมก็ได้สูตรที่อาจารย์แนะนำแล้วก็สอนวิธีที่ให้ผมทำตามวิธีที่ได้มาเนี่ยครับ เนี่ยก็สองคนก็แม่บ้านฉีดแล้วก็เพิ่งจะฉีดเช้านี้เสร็จไปเมื่อเช้านี้ครับเนี่ย ก็เลยบอกให้อาจารย์มาถ่ายทำดูว่าเออเป็นไงมั่งมาดูผลงานครับ <laughs> แล้วก็
อาจารย์อย่างเงี้ยน่าติดนะ
อ่า อ่า
เนี่ยนะ นะ
ครับ
เนี่ยจับ
อ่า
<laughs> ถ่ายเลย
เนี่ย
เนี่ยอย่างเงี้ยเขาจะติดเป็นห่วง
อ่า
ก็จะ โอ้ยดกมากเลย
นะ ที่อาจารย์สอนผมเนี่ยก็คือว่าตอนนี้ก็เริ่มผมก็เริ่มใช้เอ่อ
นี่ถ้าเป็นรุ่นเดียวกันนะโอ้โห
อ่าโอ้โห
ไม่รู้จะเป็นรุ่นสี่แล้วมั้งนี่
ครับ
สุดยอดมากเลย
เออ
อ่า
ธรรมดาเขาจะไม่ห้อยลงมาอย่างนี้นะ
ครับ
เขาจะเป็นแบบโดดๆสูงๆอย่างนี้เนี่ยน้ำหนักดีมากเลย
แต่ตอนแรกๆที่อาจารย์สอนผมว่าผมไม่ เครียดมากที่ตอนที่ว่ามันมันไม่จับลูกตอนนั้นนะผมคือหมายถึงว่าผมก็ยังไม่นี่มาผมก็เลยตัดสินใจว่านะอาจารย์เขาต้องเก่งกว่าเราเราก็ลองดู ยังไงก็ดีกว่าเพราะผมลองเอมาหลายครั้งมันประสบความสำเร็จพออาจารย์ให้มาสอนเทคนิคเนี่ย แป๊บเดียวเนี่ยผมก็เลยจำได้ผมก็เลยมาใช้เนี่ยโอ้โหผลปรากฏว่าใช้ได้เลยครับเห็นแล้วโอ้โห
ตรงตรงโน้นต้นมันสูงนะ
อ่า
ข้างในก็ดกอยู่ข้างใน
ครับ ตามสูตรของอาจารย์นี่โอ้โหผมชอบมากเลยครับเนี่ยครับ แล้วปีหน้านี่ที่อาจารย์บอกให้ผมไม่นั่นขึ้นมาผมก็จะทำตามให้อาจารย์มาดูใหม่อะ ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมทศพรชดช้อยครับ เป็นลูกชายอาจารย์สุชาติครับ ที่อยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมเนี่ยคือ มะยงชิดนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมจะพูดอีกเรื่องคือเรื่องของมะปรางครับ เป็นพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งเหมือนกัน ทีนี้ คราวที่แล้วเนี่ย อาจารย์เขาพาไปดูสวนของพี่สมพงษ์ถ้าท่านผู้ชมจำได้ ที่จังหวัดสระแก้วอำเภอวังน้ำเย็น นะครับ วันนั้นพี่สมพงษ์ได้ เล่าประสบการณ์การทำมะปรางที่ยาก การจะติดดอกมันยากมาก แต่แล้วสุดท้ายเขาก็ติดประสบความสำเร็จก็คือเขาติดดอกเกือบทุกต้นในสวนเขา ทีนี้เนี่ย นอกจากการที่มันติดดอกแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็คือการทำลูกออกมา เขาว่า ทำดอกว่ายากทำลูกว่ายากกว่าฮะ แต่ว่าพี่สมพงษ์เนี่ยเขา ใช้ประสบการณ์แล้วก็ใช้เทคนิค ไม่ว่าจะผ่านอุปสรรคอะไรมา เขาสามารถทำให้มันติดลูกได้ แต่เทคนิคที่เขาทำเนี่ยมันทำยังไงเดี๋ยวให้อาจารย์สุชาติพาไปดูอีกทีนะครับผม
อันนี้ คือรุ่นห้าเนี่ยคือมันจะติดไอ้ผมว่าน่าจะเยอะอย่างของใบสวยๆนะอย่างนั้นเราดูติดเป็นแผงเลยครับ
อืม ครับ
ครับ
ตรงนู้นก็แต่ง
ก็
<laughs> พวงนะ
เป็นพวง
ครับ
มันเป็นพวงมันต้องเด็ดออกหรือเปล่าถึงจะโต
อ๋อไม่ไอ้คือคือ
แต่นี่เหลืออันนี้โตแล้วนะ
ครับอันนี้ลูกเล็กนี่คือมันมันสลัดเดี๋ยวเขาจะดีดของเขาเองครับ
เดี๋ยวเขาจะดีดออกเอง เขาดีดเขาไปเลย
เออ
เขาจังใหญ่อยู่
เนี่ยตอนแรกอันนี้ก็เป็นพวงอาจารย์เนี่ยมันแห้งไปแล้วก็ดีดของมันเองมันก็จะเหลือลูกเดียวเนี่ย แล้วมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนอกไหนถ้ามันมันสมบูรณ์ก็จะอยู่สองลูกแล้วก็ถ้ามีหลายลูกก็จะแห้งไอ้นั่นไปเอง
เนี่ยอาจารย์ถ่ายตรงนี้ที่ที่ต้นยังมี
อ่า อ่า
เนี่ย
เพี้ยไฟมัน
พี่เฟียวไฟมันกิน เนี่ย ที่
เพี้ยไฟนี่มันออกที่ต้นด้วย
อ่า
เออกลางต้นด้วยเอาสิ
อ่า อ่า
โอ้
อ่า ครับ ครับ
ชื่อส้มเช้า ส้มเช้ายอดพรม อยู่บ้านเลขที่
อ่า
อ่าหนึ่งร้อยสิบค่ะ ตำบลทุ่งมหาเจริญ
ผมนายสมพงศ์ศรีบุญ บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบ บ้าน แสงตะวันตำบลทุ่งมหาเจริญอำเภอวังน้ำเย็น ก็ได้ ถ้าเอนี่มาสวนของผมนี่มีมะยงชิดอยู่ประมาณ ยี่สิบกว่าต้นครับ แล้วก็ มะปรางนี่ร้อยกว่าต้นร้อยประมาณร้อยสามสิบเจ็ดต้น แล้วก็มะปรางนี่อายุก็อยู่ประมาณยี่สิบปี ส่วนมะยงนี่ประมาณ เจ็ด เจ็ดถึงเก้าปีครับแล้วแต่ต้นบางต้นใหญ่ต้นเล็ก อันนี้ครับแต่ความดกนี่ก็คือจะมีต้นใหญ่ ดกแล้วก็ต้นเล็กๆๆเนี่ยอย่างต้นเล็กๆที่ผม ไปให้อาจารย์ไปดูนั่นคือดกมากปีนี้คือว่าผลผลิตนี่ผมไม่เคยเห็นปีนี้ยอมรับเลยครับว่าสูตรยาอาจารย์ที่บอกอะได้ผลผลิตนี่ น่าภูมิใจครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวพอสุกอีกทีหนึ่งผมจะให้อาจารย์มาถ่ายทำดูว่าเออเป็นไงมั่งผลผลิตที่ที่มันสุกตอนนี้ได้เห็นลูกดิบแล้วครับก็คือว่าอันนี้ก็คือละให้อาจารย์ มานี่ครับ ใบสวยๆอาจารย์นี่ติดหมดเลยนะฮะอาจารย์ที่ที่อาจารย์มาชุดนั้นที่มันไม่ออกอ่ะอันนี้รุ่นรุ่นสี่กับรุ่นห้านี่ติดฮะเนี่ยแล้วอันนี้อันนี้รุ่นสามกับรุ่นสี่ที่ที่อาจารย์มาชุดแรกมองแล้วมันไม่ค่อยติดอ่ะชุดนี้จะติดเยอะ
อืม ดกมากเลย
อันนี้อันนี้มันสลัดมากแล้วนะเนี่ยอันนี้รุ่นสามนะนะอาจารย์เนี่ยมันมีรุ่นสี่อีกรุ่นเล็กๆเนี่ยครับ แล้วก็มีรุ่นห้ารุ่นห้านี่ก็คือไอ้นี่พวกนี้ นะ
เป็นไรระเบิดเลยนะ
อ่า อันนี้ร่วงไปเยอะโหตอนแรกที่อาจารย์มาเห็นตอนนั้นลูกหนาตอนนี้มันก็จะมีสลัดลูกของมัน เนี่ยครับสองต้นเนี่ยครับเนี่ยโอ้โหสามสี่ต้นเนี่ยตามโอ้โห
อืม
ตามสเต็ปอาจารย์เลยชุดหลังเนี่ย ครับ
โหดกมากเลย
ครับ
อันนี้จะเก็บเมื่อไหร่ฮะ
อันนี้ประมาณสิ้นเดือนนี้ครับ
อืม
สิ้นเดือนนี้น่าจะสุกแล้วล่ะ
ครับ
เดี๋ยวสิ้นเดือน จะมาถ่ายอีกรอบหนึ่งหรือเปล่า
ครับ
จานก็มาดูตอนสุกลูก
อ่าเดี๋ยวมาอาจารย์มาดูสุก
นี่รุ่นที่สี่หรือเปล่าหรือรุ่นที่ห้า
รุ่นที่ห้าครับอันนี้
อันนี้ไม่เอาแล้วมั้ง
ไม่เอาแล้วครับ อันนี้พอแล้วครับถ้าคืน
ครับแล้วนี่รุ่นไหนฮะ
อ่า อันนี้อันนี้อันนี้รุ่นสามครับ
อืม
อ่าลูกเล็กๆนี่คือเป็นรุ่นรุ่นรุ่นที่สี่ลูกเนี่ยลูกลูกขนาดนี้ฮะเนี่ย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 อาจารย์เนี่ยพวกนี้จะเป็นรุ่นที่สี่พวกนี้อ่า
อืม อ๋อฮะ
ครับเนี่ยแล้วก็เล็กๆนี่คือเป็นรุ่นที่ห้าผมก็
ฮะ
อ่าเนี่ยครับรุ่นนี้รุ่นที่สี่ครับพวกเนี้ย
อืม อืม
เนี่ย แล้วจิ๋วนั่นก็คือรุ่นที่ห้าแล้วครับ
รุ่นแรกนี่ขายไปแล้ว
ขายไปแล้วครับ แล้วก็รุ่นสองก็เก็บไปแล้วครับแต่ได้คือยังไม่ค่อยเยอะพอเมื่อจะมาได้เยอะคือรุ่นที่สามก็รุ่นที่สี่แล้วก็อาจจะเป็นรุ่นที่ห้าบางส่วน ระยะก็อาจจะต่างกันแต่คือว่าสิ้นเดือนนี้ผมจะได้เก็บรุ่นที่สาม
อืม
ครับ แต่ก็ยังบอกไม่ได้เดี๋ยวให้อาจารย์มาดูอีกทีหนึ่งครับ
ครับผม
ผมใช้ยาของอาจารย์ตามที่อาจารย์บอกครับแนะนำก็มีโอดกแพคติกแล้วก็ ไอ้ลิตเตอร์บิ๊ก แล้วก็พอตอนหลังมาผมก็เปลี่ยนเป็นไอ้ไอ้ ไอ้เนี่ยคือแบบว่าแพคติกโอดกอะไรพวกนี้สามตัวเนี้ยครับที่อาจารย์บอกไว้ครับ แล้วผลปรากฏนี่ได้โอ้โหดีมากเลยฮะอาจารย์แล้วติดกันลูกเล็กแต่ตอนหลังนี่มาผมเริ่ม ไม่เอาลูกเล็กแล้วก็มาเอาลูกโตให้ขยายลูกใหญ่ก็คือเอา ลิตเตอร์ลองกับ กูดไลท์ เนี่ยครับที่ฉีดตอนนี้ครับต้นนี้ร่วงไปสองรอบนะนั่นนะตอนแรกโอ้โหรุ่นรุ่นรุ่นสี่เนี่ยต้นนี้ โอ้โหเรียกว่าผมไม่เห็นผมยังว่าต้องมาโยงแล้วอ้าวฝนมาทีเดียวไปหมดเลยครับมันพวกนี้มันจะสลัดของมันก็จะเหลือลูกใหญ่ๆไว้ แล้วก็จะมีรุ่นห้ารุ่นเล็กๆรุ่นขนาดนี้ครับรุ่นห้าที่ออกดอกแล้วก็ไอ้นี่มาตอนนี้ ก็ ไม่เอาแล้วครับคือจะเอาลูกใหญ่อย่างเดียวเอาไซส์จัมโบ้คือก็พอแล้วครับตามที่อาจารย์บอกฮะ ลูกเล็กมันไม่โตนะ
ไม่ให้เด็ดลูกเล็กลูกใหญ่โตได้ไม่เป็นไรหรอกมันแต่มันเบรกใบอ่อนไม่ได้
ครับ ใช่ไงอ๋อ นี่ก็เลยพยายามรักษาไว้แล้วก็เลยไอ้นี่มา
ท่านผู้ชมเคยสงสัยเหมือนผมไหมครับว่า มะยมมะปรางมันต่างกันยังไง เวลาท่านผู้ชมเดินไปเลือกซื้อในตลาดเนี่ยมันมันมันดูยังไงมันมันดูออกได้ยังไงทั้งที่ลักษณะมันคล้ายกันทุกอย่างเลยเกือบทุกอย่างเลย ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมจะคลายข้อสงสัยตรงนี้เนี่ยผมว่าต้องให้พี่สมพงษ์เขาอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังแล้วครับเดี๋ยวท่านให้พี่สมพงษ์เขาอธิบายเจาะลึกเลยว่ามันต่างกันยังไงครับผม
ส่วนต้นนี้มะปราง
ครับ คือมะปรางนี่อันนี้ใบใบยาว ครับ
อืม
อันนี้มะยงจะใบใบใหญ่สั้นอันนี้มะปรางจะใบยาว
แล้วมือเหมือนจะเขียวกว่าหรือเปล่า
ครับ คือเราสังเกตได้ให้ใบมันจะเล็กยาวแบบว่ายาวมาหน่อยนึงมันจะมันผิดกันอันนั้นมันใบมันมันสั้นมันมน
มันมัน
อันนี้ใบมะปราง
อ่า
มะปรางหวานมะปรางไข่
มะปรางไข่ครับ
ไข่เป็ดหรือเปล่าฮะ
ไอ้มันเป็นนี่รูปไข่รูปลิเนี่ยอาจารย์ต้องถ่ายอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย
อืม
ไข่หวานเนี่ยเขาเรียกเขาเรียกไข่หวานเนี่ย
รูปไข่หวานอ่ะ
อืม
อ่ามันจะเป็นในรูปลูกใหญ่อ่า
ไข่หวานนครนายก
อันนี้อันนี้
อันนี้คือทั้งใบทั้ง
อ่า อ่า
ลูกอันนี้มะปราง
อ่า อันนี้อันนี้มามาปางครับ
อันนี้จะกรอบ
เนี่ย
มะยงลูกจะกลม
ครับลูกกลมครับ จะเป็นลูกแหว กลมแล้วก็ใหญ่
นี่
ใหญ่สุดนี่ประมาณเก้าลูกโล แล้วก็ถ้าเล็กลงก็จะประมาณสิบสองลูกโลแล้วก็สิบห้าลูกโล ครับ แต่มะปรางนี่จะเป็นประมาณ ไอ้ สิบสองถึงไอ้สิบห้าลูกโลครับอันนี้
อืม น้ำหนักก็มะยงดีกว่า
ดีกว่าครับแต่อัตราการในการติดนี่มะยงเนี่ย ไอ้เกสรจะแข็งแรงกว่าพวกมะปราง
อืม
แล้วปัจจุบันนี้คนนิยมปลูกมะยมมากเพราะเกสรของมะยมมันติดง่ายแล้วก็ให้ผลผลิตเร็วแต่มะปรางนี่ถ้าคนไม่ใส่ใจนี่ผลผลิตจะจะได้ช้าแล้วก็บางครั้งก็ไม่ติดเลยบางคนไม่ถ้า ไม่มีคำแนะนำจากที่ผู้รู้แล้วก็อย่างเราปฏิบัติดูแลให้ดีก็ไอ้นี่มาผมยังโชคดีที่ว่ายังได้อาจารย์อนุเคราะห์ก็เลย ถ้าไม่ไม่บอกเทคนิคผมก็ผมก็ยังอยู่อย่างนั้นแหละครับคือนึกว่ามันเป็นธรรมชาติของมันแต่จริงๆแล้วคือพวกแมลงนี่มันเข้าอยู่ในดอกแล้ว เนี่ยก็ได้ความรู้ที่อาจารย์มาสอนแล้วก็เทคนิคแล้วก็ แล้วก็ใช้สูตรของอาจารย์คือ ของบริษัทชดช้อยครับ ถึงจะบริษัท เล็กๆก็แต่คุณภาพนี่โอ้โหยอมรับเลย ครับแก้วเลยครับ อันนี้มะปรางไข่ครับ อันนี้มะปรางไข่ มันจะเป็นรูปไข่อันนี้ แล้วก็เอ่อ แล้วก็จะมีพันหนึ่งพันในไอ้ยาวยาว ไอ้ยาวๆก้นเรียวๆแหลมๆนั่นคือ พันงามงอน แล้วก็จะมีอีกพันหนึ่ง พันไข่หวานคือรูปกลมเลยฮะเนี่ยอย่างต้นนี้เนี่ยอันนี้จะเป็นไอ้นั่นเลยอันนี้ไอ้ไข่หวานอันนี้
อืม
ครับ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะชี้ดูอีกต้นนี่ที่ตูดมันแหลมๆที่มันปลายแหลมๆมันจะแหลมเนี่ยนะ
อืม อืม
เอออันนี้
ไม่เหมือนเขานะ
อันนี้คืออีกพันหนึ่ง
ครับอันนี้ผ่านงามงอนแต่ลูกใหญ่ฮะใหญ่มากเลย
อืม
เนี่ยเขายังไม่สุกเลย
เนี่ยตูดมันจะเล็กๆเอเห็นมากตูดมันเห็นไหมแหลมๆเนี่ย
อืม
อันนี้พันงามงอน
อืม
แล้วก็จะมีพันหนึ่ง นะ ครับในในในสวนจะจะมีอยู่สามพันแล้วส่วนในไข่กลมจะอยู่ข้างหน้าพันหนึ่ง
ให้พี่แนะนำความแตกต่างระหว่างมะปราง พันธุ์งามงอนพันธุ์
โอ้ถ้ามะปรางไอ้พันงามงอนนี่ ถ้าเราทานไอ้ เวลาสุกแล้วเนี่ยให้ปอกไอ้มะปรางอ่ะ เปลือกออกแล้วก็ล้างล้างแล้วก็คือให้สะอาดแล้วก็เราก็ปอกฝานแล้วก็แช่เย็นไว้จะกรอบแล้วอร่อยมันและเนื้อเยอะแล้วก็สมบูรณ์แล้วก็มีความหวาน แล้วก็ไม่ไม่ไม่กัดไอ้เขาเรียกว่าไม่ฝาดคอไม่ไอ้นั่นชุ่มคอแล้วก็อีกพันหนึ่งคือพันในไข่หวานเนี่ยไข่หวานนี่ถ้าใครเห็นปุ๊บเนี่ยกัดเลยเนี่ย จะเจ็บคอเลยครับ คอยางของมันจะกัดคอต้องเอาไปไว้สัก คืนหนึ่งหรือหรือไอ้นี่ขึ้นมาล้างแล้วก็คือทานแล้วก็ใช้ได้ไม่กัดครับแต่ถ้ากัดเลยนี่แน่นอนครับมะยมไม่กัดนะคือหมายถึงว่าเราล้างให้สะอาดแล้วก็กินนี่ก็ชุ่มคอเลยครับไม่กัดอันนี้แต่ถ้าหวานอมเปรี้ยวจะเป็นมะยงชิดโดยสมบูรณ์ช่วงสุกแล้วเนี่ยมันจะหวานแต่บางคนเนี่ยอยากจะกินหวานมากก็โดยมากใส่ปุ๋ยเยอะก็จะเป็นมะยงห่างไปเลยแต่สวนผมนี่ผมจะใช้อยู่ เป็นกึ่งความหวานก็อยู่คืออมเปรี้ยวอมหวานกินหวานมากก็โดยมากใส่ปุ๋ยเยอะก็จะเป็นมะยงห่างไปเลยแต่สวนผมนี่ผมจะใช้อยู่ เป็นกึ่งความหวานก็อยู่คืออมเปรี้ยวอมหวาน
ท่านผู้ชมครับ คนเราเนี่ยก่อนที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ย ก่อนที่จะผ่านเรื่องราวไปอย่างราบรื่นเนี่ยย่อมมีอุปสรรคทุกครั้งครับ มีปัญหา การทำสวนผลไม้ก็เหมือนกันครับ โดยเฉพาะมะยงกับมะปรางเนี่ย ย่อมมีอุปสรรคอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยไฟ หนอน กินลูก หรือ แมลงวันทอง ที่มันจะเจาะลูกเข้าไป แต่ทีนี้เนี่ยพี่สมพงษ์เขาทำยังไงฮะเขาเขาเขาจัดการกับปัญหาพวกนี้ยังไงครับ เดี๋ยวเราไปถามกับเจ้าตัวเองเลยดีกว่าครับผม
ไอ้เพี้ยไฟที่มันกินนะลูกแกลลายๆเนี่ยครับแล้วก็หนอนหนอนคืบหนอนเขียวอ่ะ กินดอกแล้วก็กินลูกกัดลูก ที่ผมแก้ปัญหาไม่ได้ที่ที่ทำมาไม่เคยได้แล้วก็ปัญหาที่ของแมงวันทองนี่เราจะแก้ยังไงดีอาจารย์
ห่อเลยพี่ห่อแล้วจบเลยครับ
อ๋อ ครับ ครับถ้าเกษตรกรนี่จะใช้วิธีเอ่อใช้วิธีถ้าห่อแล้วผมไม่ถึงถ้าเราทำส่งออกได้อะ
ก่อนห่อเราก็ฉีดยาเชื้อรา ฮะ ครับ
ผมว่า จบอย่างที่อาจารย์ว่าครับแต่ตอนนี้ผมยังแก้ไม่ทัน
ห่อแล้วจบเนี่ยพี่ห่อให้อ่อนกว่านี้นิดนึง
ครับ
ก่อนหน้าเก็บสักประมาณยี่สิบวันครับผม
ครับ อ่า ครับเนี่ยฮะอาจารย์ไถเนี่ยผมแก้ปัญหาไม่ได้นี่คือแมงวันทองที่มันต่อยเนี่ยครับที่ที่ของเราจะได้ราคาเรากลับเสียผลประโยชน์นะ
นั่นน่ะเรียบร้อยเลย ครับผม อืม
ราคาก็ อาจจะต่ำกว่าแต่ถ้าสวยๆอย่างนี้เราห่อเรากว่าจะได้
ไม่ใช่ต่ำกว่าไม่มีใครเอาหรอก
<laughs> ปีนี้ได้อนุเคราะห์จากท่านอาจารย์ช่วยแนะนำแล้วก็มาดูวิธีทำเนี่ยผมนึกประสบความสำเร็จปีนี้โอ้ ปีนี้ก็ได้ตามที่ตั้งใจหวังว่าเออ ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยครับ
อืมสวยมาก
ลูกโตลูกเสมอลูกสวย
อืม
ครับอันนี้อันนี้รุ่นสามกับรุ่นสี่รุ่นห้าไม่ค่อยมี
นวล
อืม
ครับ
ตัวอะไรไม่ค่อยกินเลยนะ
อ่า
นี่รุ่นเท่าไหร่เนี่ยพี่
อันอันนี้อันนี้รุ่นสามกับรุ่นสี่ครับ
ฮะ
เนี่ยรุ่นห้าเนี่ยอาจารย์เริ่มโตขึ้นมาขนาดนี้แล้วเนี่ย
ฮะ
ที่อาจารย์มาที่วันนั้นนะ
ครับ อืม
เนี่ยรุ่นนี้กำลังรุ่นห้าแล้ว
อ่า
ครับ มันไล่กันมา
นี่ถือว่าทิ้งน้อยนะฮะบางคนจะทิ้งเยอะกว่านี้เยอะ
ครับ อ่าอันนี้อันนี้ผมก็คุมตามที่ไอ้นั่นแต่คือไอ้ตัวนั้นน่ะแต่อีมาไอ้ที่อาจารย์ว่าผม แบบว่าเขาบอกเราต้องลองเอาต้นสองต้นก่อนถ้าเราไปลองหลายต้นแล้วเกิดมัน
อืม อืม
สลัดลูกทิ้งเหมือนแต่ก่อนแล้วโหจบเลย
อืม อืม
เขาเขาบอกว่าเพราะเรายังไม่ได้ลองว่าอีมาเรายังไม่ได้ใช้แต่รู้ว่าเขาบอกว่ามันคุณภาพมันดีมาก
อืม อืม
ครับ
สวยนะเนี่ย
อ่า ครับ แล้วพอดีท่านหัวหน้าวิเทศเขาบอกของท่านเขาก็เจอกันเขาถามว่าเป็นไงมั่งบอกโอ้ดีครับ แต่ลูกเล็กก็ฉีดได้ใช่ไหมครับ
ใช่ลูกเล็กกันร่วงฮะ
อ๋อ
กูดไลท์
รุ่นห้าแล้วครับเนี่ย
<laughs>
<laughs> รุ่นห้าแล้วครับ
อื
อ่า
ม
แต่ลูกก็นวลดีนะ
ผมเลิกเอาแล้วครับถ้า
สุวรรณบาทอันนี้สุวรรณบาท
นี่อาจารย์ผมว่ามันเกี่ยวกับนี่หรือเปล่าที่ผมทำเห็ดแล้วเอา
อาจารย์ก็ไม่เห็น
ครับสุวรรณบาท
อยู่สองสามลูกแต่มันใหญ่นะแต่นี่มันแบบว่ามันดกมากอะเนี่ย
ขอชิมสักลูกได้ไหมพี่สุวรรณบาท
ได้ครับลองลองดูครับ อาจารย์
ทรงมันยาวนะฮะสุวรรณบาท
ครับ อ่า
สุวรรณบาท
อ่าสวย อาจารย์เนี่ยอาจารย์สูงๆเนี่ย ลูกแดงๆอ่ะอาจารย์อ่านั่นนะ
อืม
อ่าอันนี้
ไม่มีเปรี้ยวปนเลยนะฮะ
ครับ
หวาน แต่ถ้าเป็นมะยงจะมีเปรี้ยวปน
ครับ
อันนี้หวานหวานรสชาติเดียวเลยแต่ก็อร่อยหวานหอมฮะ
ครับ อ่า
สุวรรณบาททรงยาว
ครับ
มีอยู่กี่ต้นฮะ
ต้นเดียวครับ
อืม
<laughs> ครับคือผมขอฝากชาวสวนนะที่ปลูกมะปรางมะยงอ่ะ แต่มะยงเนี่ยปลูกง่ายออกดอกดีและติดดีมะยงนะครับ แต่ถ้าในมะปรางเนี่ย โหสุดยอดมากเลยว่าออกนี่กว่าจะติดกว่าอะไรถ้าไม่มีเทคนิคนี่ ผมโชคดีที่ได้ท่านอาจารย์เสือมาให้คำแนะนำเพราะผมไม่รู้ตอนนั้นว่า มะปรางมะยงเนี่ยมันมีเพี้ยไฟเข้ากินดอกแล้วก็มีหนอน เขียวอ่ะในการกินลูกอีกต่างหากผมก็ไปโทษนู่นว่าเอ๊ะฉีดยาทำไมเอาไม่อยู่ยาก็ดีอยู่แล้วแต่คือเราไม่ได้ไปดูไงเพราะผมทำพืชผสมผสานหลายอย่างทำผักมั่งทำสวนมั่งมีเวลาก็เลย เนี่ยก็เลยว่าขอให้คนที่ทำสวน มะปรางมะยงเนี่ยให้ใส่ใจครับแล้วผลผลิตก็อย่างที่ผมได้คำแนะนำจากท่านอาจารย์เนี่ยครับมองเห็นเลยครับเนี่ยครับ แล้วอย่างหนึ่ง ก็ยาดีด้วยครับแล้วก็คุณภาพด้วยครับ ครับ ขอบคุณมากครับ <laughs>